กลับมาแล้วโว้ยด่านดวงจันทร์ chapter 3ใช่ สุ่มได้ตัวนี้มาแมวพลังจิตของคลิปที่แล้วมั้ง ตัวนี้ตีแกอยู่ ไกลกว่าบาฮามูด ซึ่ง ถ้ามันได้ผลก็ดี อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเล่นเลย ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงวะ ถ้ามีวิธีผ่านง่ายๆก็ไอ้นั่นด้วยแล้วกันฝากคอมเมนต์บอกก็ได้ นี่ นี่มาเคลียร์ได้แล้ว มาดู บาฮามุด นี่บาฮามุด เฮ้ย damage แรงเหมือนกันนั่น เฮ้ยไม่ได้ผลเลย เฮ้ย ไม่ได้ผลเลย ติดลูกน้อง เคลียร์ลูกน้องเร็วๆติด ได้ดิวะเฮ้ยตาย ลูกน้องมันกระจุกกันเยอะใช่ไหมเลย เลือดมันก็อึดด้วย เอ้า เรียบร้อยแตก นึกก่อนว่าต้องผ่านยังไง อีกสักรอบ นึกวิธีผ่านก่อน นึกวิธีผ่านออกอะแต่ไม่รู้จะรอดไหม เอาลิงออกแม่ง แผนคือแม่งจะสแปมพวกนี้ไป เพื่อให้แม่งแบบเยอะๆไปก่อน แล้วก็เอาไปเคลียร์แม่ง เพราะว่ามันจะมีตัวออกมาอยู่จำได้ น่าจะ อยู่ได้นานอยู่ แคลรี่มันเดินช้าก็น่าจะมีประโยชน์ <laughs> เพราะว่าแบบบาฮามุดโผล่มาปุ๊บมันจะฟาดเลย เฮ้ยเผลอเอาตัวนั้นไปเฉยเลย ไม่นะ เฮ้ยเหมือนแมวส่งของจะวิ่งเร็วกว่า แล้วมันไปแนวหน้ากันหมดแล้ว เตรียมตัวเลย จึ๊บหยุดเวลาแม่ง มันเดินเร็วกว่าที่คิดว่า ตาย ถ่วงเวลาไว้ บาฮามุดถ่วงเวลาไว้ สู้กับตัวเองไงเหี้ย บาฮามุดเวียดบาฮามุด เพื่อตาย แม่งอยู่ได้ไม่นาน บาฮามุดไม่รู้แม่ง damage เท่าไหร่ นึกก่อน แต่มัน damage มันประมาณ 40,000 มั้ง แล้วตีโคตรเร็วเลย คือ ไม่น่ารอด เฮ้ยเฮีย one hit kill แม่งบานแตกครั้งเดียว ขอไปดู damage แม่งก่อนแล้วกัน แม่งเวลาเดิมเลย2 นาที 47 วิ 46 วิ แม่งเป๊ะๆเนี่ยนะ damage มันก็ 40,000 นะ ยกเว้นมันจะ200-300% เลย ถ้าแม่ง 300% จริงๆ แม่งโหดยิ่งไปเลือดแม่งประมาณนี้แหละมั้ง หรือไม่ก็ล้านหลักล้านอะอันนี้เลือดมันน่าจะเท่านี้ เออ นี่ 1,222,222 ability ตี multi hit ตีหลายครั้ง 3 ครั้ง damage ครั้งแรก 40,000 มันน่าจะพลังของมันน่าจะ 300% เปลี่ยนแผนไปเอายูกิมุระเข้ามาเล่นดีกว่า ถ้าตัวนี้ใช้แบบ ใช้ถูกเวลามันจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าบาฮามุตมันตีใกล้อยู่แล้วไง 320 ถือว่าใกล้อยู่แล้ว แต่ใกล้กว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ 360 ก็นะ ถือว่าเจอกันครั้งแรกกับครั้งที่สอง เละเหมือนกันเลย ถ้าอันเจอกันคราวหน้า